สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่าน เช่นเคยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปผลนะคะลาวพัฒนาเนาะ นะคะลาวพัฒนาเนาะสองคลิปนะคะที่แอดให้ไปวันที่หนึ่งนะคะ ก็เข้าทั้งสองคลิปนะคะเพื่อนๆจ๋าเข้าทั้งสองคลิปเนาะแอดก็ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ อันนี้คือ ชุดแรกนะคะที่แอดให้ไปนะคะ อ่ารางวัลที่ออกนะคะ เก้า สอง หก สาม ห้า ห้า นะคะ สาม ห้า ห้า เราเข้าเฉพาะเด่นสามและก็วิ่งรูดที่สามนะคะ ส่วน ส่วนชุดสองตัวนะคะ ชุดสองตัวล่างนะคะ ชุดสองตัวล่างนะเพื่อนๆจะเข้า อ่า หก สาม นะคะ หก สาม เนาะ เข้าที่เด่นสามนะคะเพื่อนๆจะ เด่นสาม สองรอบนะคะ แล้วก็วิ่งรูดที่สามเนาะ นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะเราเข้าที่ชุด ชุดเด่นนะคะ ตัวกลับเนาะเพื่อนๆจ๋าคู่แรกด้วยนะคะ คู่แรกด้วยเนาะถ้าใครหยิบยกคู่นี้เข้าไปเป็นแนวทางแอดก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนล่างนะคะเก้าสองเนาะชุดหกตัวเก้าสองอันนี้เราก็หลุดไปนะคะเพื่อนๆจ๋าหลุดไปเนาะ เข้าที่ล่างชุดสี่ตัวนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่หยิบยกคู่สามหกเข้าไปเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งเนาะเพื่อนๆจ๋าอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปหนึ่งเนาะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆจ๋าใครที่ติดตามแอดอยู่ประจำก็ ก็จะรู้นะคะ บางครั้งมันก็จะหลุดเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ คลิปที่สอง สามคู่เด่นเพื่อนๆจ๋าแอดฟันไปที่สี่เนาะแอดชอบสี่มากกว่าสาม นะคะ ก็เลยดันมาออกที่สามหกนะคะสามหกชุดกันเนาะแต่แอดไม่ได้เน้นให้นะคะ ตัวที่ชอบเนาะชอบเจ็ด แปด เก้านะคะอ่าหลักหน่วยที่เจ็ด แปด เก้าเนาะแอดก็เลยไปเน้นที่เจ็ดและแปดและเก้านะคะ อ่าแต่เราก็เข้านะคะเข้าที่ชุดกันสามหกเนาะถ้าใครหยิบยกคู่นี้เข้าไปและกลับหัวด้วยแอดก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยจริงๆนะคะ ส่วน นะคะสามตัวนะคะสามตัวบนเนาะเข้าที่เด่นสามนะคะเข้าที่เด่นสามเนาะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวเจาะเราไม่มานะคะ เออแอดคิดว่าห้าจะไม่มาเนาะแอดก็เลยไม่เจาะห้านะคะเพื่อนๆจ๋าอ่ะส่วนล่างล่างนะคะชุดสี่ตัวนะคะก็เข้าที่สามหกนะคะตัวที่แอดไม่ได้เน้นเนาะก็ ยินดีด้วยนะคะถ้าใครหยิบยกคู่หก สาม สาม หกเข้าไปเป็นแนวทางนะคะ ส่วนเก้าสองเนาะเพื่อนๆจ๋าเก้าสองนะคะตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดเราหลุดไปนะคะ เนาะแอดก็กราบขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเนาะ นะคะะเดี๋ยวเราตามต่อพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดลงคลิปให้นะคะ วันนี้แอดเพิ่งเลิกงานนะคะ เดี๋ยวแอดไปคำนวณก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะแอดก็ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ถูกรางวัลหยิบยก สามหก เข้าไปเป็นแนวทางนะคะ ยินดีด้วยเนาะ ผิดพลาดประการใดแอดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ